ท่านผู้ชม โครงไก่ ตลาดบายพาส กินแซ่บดีนะ คนกับหมาก็เป็นเสี่ยวกัน เอาหมาเป็นเพื่อน ดีกว่ามีเพื่อนหมาหมา โอ้ คือกินไวแล้ววะ อ๋อ ตัว โอ้ แล้วตัวนี้ อ๋อ ตัวสูง ลวกไปแล้ววะ อันนี้มันจะเป็นหูฉลามเนาะ
ครับ
สเต็กมันเนาะ เฮ้ย
เนี่ยบักตัวนี้กัดหมู่
นี่ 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 มานี่ เอา มานี่ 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 เฮ้ย โอ้ บักนี่ตัวใหญ่วะ นี่บักอัน มันชื่อหยังวะ แดงวะ อีแดง
เออ เพิ่นกัดหมู่
บักแดง อีจอย นี่แม่ นี่แม่ นี่ด่าง แดง ด่าง เฮ้ย มา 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 เร็ว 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 มาเร็ว มา ขึ้นมา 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 มานี่ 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 บ่สนใจเลย มันไม่สนใจเราเลย มันเห็นแก่กิน เหมือนฤาษีเห็นแก่กิน ไอ้ที่ไม่เห็นแก่กินน่ะ ลองไม่กินดูสิ เดี๋ยวตายหมดเลย เดี๋ยวให้มันกินอีก ไป กินแต่ตับไม่กินข้าว สันดานหมานี่ <laughs> อ่ะ พอแล้ว